โรงเรียนศรีเทพประชาสรรค์เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเพชรบูรณ์ ตั้งอยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบแปด หมู่ สิบสอง ตำบลสระกรวด อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ เปิดสอนตั้งแต่มัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ปัจจุบันบริหารงานโดย ดอกเตอร์ทิพงศ์ตรีสอน ผู้อำนวยการโรงเรียนศรีเทพประชาสรรค์ นางสาวไพลินสุภาเมธ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณ และกลุ่มบริหารทั่วไป นายต่อลาภสำเภา รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารวิชาการ ปัจจุบันโรงเรียนศรีเทพประชาสรรค์มีนักเรียนประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน แปดสิบ คน ศักยภาพและความพร้อมของโรงเรียน ด้านสภาพแวดล้อม โรงเรียนมีภูมิทัศน์ร่มรื่น สะอาด และมีแหล่งเรียนรู้ อีกทั้งมีครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เชี่ยวชาญตามสาขาวิชาต่างๆ ที่เอื้ออำนวยต่อการศึกษาค้นคว้า และพัฒนาด้านทักษะของนักเรียน ด้านอาคารสถานที่และสื่อทัศนูปกรณ์ โรงเรียนมีความพร้อมด้านสื่ออุปกรณ์ที่ทันสมัย มีห้องปฏิบัติการที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และฝึกทักษะของนักเรียนครบทุกสาระวิชา ประกอบด้วย ห้องเรียนปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ห้องเรียนคอมพิวเตอร์ ศูนย์การเรียนรู้โครงสร้างวิศวกรรมพื้นฐาน และพลังงานที่ยั่งยืน สเต็ม Education ห้องปฏิบัติการคหกรรม อุตสาหกรรม และไฟฟ้า ห้องเรียนดนตรีไทย ดนตรีสากล ห้องศิลปะ เป็นต้น หลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนศรีเทพประชาสรรค์จัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง พศสองพันห้าร้อยหกสิบ โดยระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ประกอบด้วย สาม แผนการเรียนดังนี้ หนึ่ง แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ สอง แผนการเรียนภาษาสังคม สาม แผนการเรียนศิลปะ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ประกอบด้วย เจ็ด แผนการเรียนดังนี้ หนึ่ง แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ สอง แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ สาม แผนการเรียนศิลปภาษา สี่ แผนการเรียนศิลป์ดนตรี ห้า แผนการเรียนธุรกิจการค้าสมัยใหม่ หก แผนการเรียนคหกรรม เจ็ด แผนการเรียนอุตสาหกรรมศิลป์ ความสำเร็จของโรงเรียน การดำเนินงานของโรงเรียนภายใต้กรอบยุทธศาสตร์ที่เข้มแข็ง ตลอดจนความร่วมมือของบุคลากรทางการศึกษา และการสนับสนุนของผู้ปกครอง ศิษย์เก่า ชุมชน องค์กร และหน่วยงานต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน ส่งผลให้โรงเรียนมีผลงานที่แสดงเห็นถึงความสำเร็จที่น่าภาคภูมิใจ ที่เกิดขึ้นกับนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งเป็นที่ประจักษ์ของสังคมอย่างต่อเนื่อง หนึ่ง การพัฒนาการจัดการศึกษาทั้งระบบ ส่งผลให้โรงเรียนศรีเทพประชาสรรค์ผ่านการประเมินด้านต่างๆ ของหน่วยงานภายนอกอย่างต่อเนื่อง เช่น โรงเรียนพระราชทาน ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ได้รับรางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับ โอ บี คิว เอ ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับการคัดเลือกเป็นสถานศึกษาที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ไอ คิว เอ Award ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนดีวิถีลูกเสือ โรงเรียนสีขาว สถานศึกษาปลอดภัย โรงเรียนปลอดบุหรี่ โรงเรียนคุณธรรมสามดาว นอกจากนี้ โรงเรียนศรีเทพประชาสรรค์มีเครือข่ายร่วมพัฒนาที่เข้มแข็ง ซึ่งประกอบด้วยคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ชมรมศิษย์เก่า เครือข่ายผู้ปกครอง และหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ที่ให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่องและดีเสมอมา ขอบคุณครับ